สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำการพยากรณ์ล่วงหน้านะครับสำหรับเดือนกันยายนปีพุทธศักราช2566 ต่อนะครับ หลายๆท่านนะครับที่ มี direct message มาหาอาจารย์นะครับว่าเกิดวันเดือนปีนี้เวลานี้จังหวัดนี้นะครับ อยู่ลัคนาราศีใดนะครับ อาจารย์ก็ขอให้นะครับแอด Line Official Account นะครับมาหาอาจารย์ที่ @209LRZO นะครับหรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอนะครับ อย่าไปพิมพ์อยู่ใน YouTube นะครับ เพราะว่าอาจารย์จะไม่ได้ไปดูตรงนั้นตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าอยากจะทราบจริงๆก็แอด Line Official Account มาหาอาจารย์ได้นะครับ แล้วก็สอบถามมาได้นะครับ ในส่วนของการสอบถามลัคนาราศีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ทราบข้อมูลตรงนี้นะครับ เพราะมีหลายคนเลยไปพิมพ์ไว้ในนั้นนะครับ บางทีอาจารย์ก็อาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้าง หรือบางคนพอทราบแล้วก็รีบแอดมาที่ Line Official Account นะครับ อาจารย์ก็จะตอบให้ได้นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่ ฟังคลิปอาจารย์มาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ ก็จะพอทราบนะครับบางส่วนแล้ว แต่ถ้ายังมีข้อสงสัยประการใด หรือว่าต้องการที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับ หรือถ้าใครสะดวกก็สามารถสแกน QR Code ผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ท่านใดที่รอติดตามนะครับ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะทำการบันทึกรายการของการพยากรณ์แบบภาพรวมให้จบนะครับ ทั้ง 12 ราศีให้ครบนะครับ จนถึงเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ภายในเดือนเมษายนนี้นะครับ ถ้าอาจารย์ทำตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะทำคลิปนะครับ ในส่วนของเรื่องโหราศาสตร์ไทยต่อนะครับ และถ้าเสร็จอย่างไรนะครับ อาจารย์ก็จะอัพขึ้นนะครับ ให้ได้รับชมกันนะครับ วันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่นี้นะครับ ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 26 มกราคมนะครับ ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 3 วันนะครับ อาจจะเป็นช่วงวันพฤหัสศุกร์เสาร์หรือไม่ก็อาจจะไปถึงวันอาทิตย์นะครับ ก็แล้วแต่ช่วงจังหวะเวลาที่พอมีเวลานะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับ ติดตามนะครับ ในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ของช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ บางท่านที่ยังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะทำไมเข้ามาดูแล้วทำไมมันพยากรณ์ล่วงหน้าไปหลายเดือนเลยนะครับ ก็คือเป็นนโยบายนะครับของช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ ว่าจะทำนายหรือว่าพยากรณ์ล่วงหน้าเนี่ย อย่างน้อยล่วงหน้ามากกว่า 2 เดือนอยู่แล้วนะครับ แล้วล่าสุดณปัจจุบันนี้ก็น่าจะเป็นการพยากรณ์มากกว่า 4 เดือนขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครที่ต้องการจะวางแผนชีวิต หรือต้องการที่จะรู้ข้อมูลอะไรดีอะไรไม่ดีต้องทำอย่างไร หรือมีมุมมีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างไร ก็สามารถติดตาม ทางช่องทางของอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ อาจารย์ก็ขอฝากข้อมูลเบื้องต้นไว้เท่านี้นะครับกลับเข้าว่ากันนะครับในส่วนของการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับประจำเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช2566นะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับมีดาวประจำตัวคือดาวอังคารนะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช2566นะครับดาวเรือนภพกัมมะก็คือดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์ก็ยังอยู่ในเรือนภพกัมมะนะครับได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับกัมมะกัมมะ จนถึงวันที่17กันยายน ปีพุทธศักราช2566นะครับแล้วก็จะยกเข้าสู่เรือนภพลาภะตั้งแต่18กันยายนจนถึง17ตุลาคม ปีพุทธศักราช2566นะครับนั่นหมายความว่าการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนกันยายน นะครับทั้งเดือนมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับหรือว่าถ้าช่วงเวลานี้ใครที่กำลังตกงานอยู่ก็มีมุมมีเกณฑ์ที่จะได้งานในช่วงตั้งแต่18กันยายนนะครับไปจนถึง17ตุลาคมก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็ถือว่ามันมีมุมมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการงานที่โดดเด่นนะครับในช่วงเดือนกันยายนก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับการงานถือว่ายังมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีชัดเจนนะครับต่อเนื่องมาตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมนะครับ แล้วการเงินจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนกันยายนนะครับดาวที่เราพบกระดุมพระก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีก็ยังอยู่ในเรือนภพอรินะครับได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนนะครับตั้งแต่19เมษายน ปีพุทธศักราช2566ไปจนถึง29เมษายน ปีพุทธศักราช2567นะครับกระดุมพระอริก็ชัดเจนนะครับว่าการเงินมันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะไม่ค่อยราบรื่นมีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครฟังคลิปของอาจารย์มาต่อเนื่องนะครับก่อนหน้านี้ก็จะพอทราบนะครับว่าจะต้องระมัดระวังบริหารจัดการอย่างไรนะครับเพราะว่าการเงินมันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาไม่ราบรื่นหรือจะสะดุดช่วงเวลานี้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นมุมที่นานด้วยพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกก็ต้องระมัดระวังนะครับให้ดีๆนะครับการงานมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีก็จริงแต่การเงินมันอาจจะมีมุมมีเกณฑ์มีปัญหานั่นหมายความว่ามันอาจจะมีรายได้เข้ามาไม่เพียงพอกับรายจ่ายที่เราต้องจ่ายออกนะครับก็ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารจัดการการเงินที่ดีนะครับแต่อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วใครที่มีโอกาสได้เข้ามารับชมช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel อย่างน้อยคุณรู้ล่วงหน้านะครับ มากกว่า2เดือนอยู่แล้วนะครับตามนโยบายของช่องนะครับแต่ณปัจจุบัน คุณก็สามารถรู้ล่วงหน้านะครับมากกว่า4เดือนนะครับ แน่นอนชัดเจนนะครับเพราะว่าวันนี้วันที่จะบันทึกรายการตรงกับวันศุกร์ที่27มกราคมปีพุทธศักราช2566นะครับอาจารย์ก็จะนำคลิปนี้ ขึ้นใน YouTube นะครับในวันที่7มีนาคมปีพุทธศักราช2566นะครับแล้วก็ขึ้นพร้อมกันเลยทั้ง12ราศีนะครับจะได้ไม่ต้องมีข้อความมาถามอาจารย์เลยว่าทำไมลัคนาราศีนี้ขึ้นก่อนลัคนาราศีนี้ยังไม่ขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ขึ้นพร้อมกันเลยครับจะได้ดูพร้อมกันเลยนะครับ ใครที่ต้องการจะวางแผนไปยาวๆก็ติดตาม ตลอดอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะในปีนี้ในปีพุทธศักราช2566อาจารย์ตั้งใจจะทำการพยากรณ์นะครับให้จบทั้ง12เดือน12ราศีภายในเดือนเมษายนปีพุทธศักราช2566นี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะมีเวลานะครับในการเตรียมความพร้อมในการวางแผนในการใช้ชีวิตก็แบบภาพรวมนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ การงานถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับ มีโอกาสนะครับเข้ามามากมาย การเงินมันอาจจะมีมุมมีเกณฑ์ที่ต้องสะดุดบ้าง แต่ยังไงเราต้องบริหารจัดการให้ดีๆนะครับ มันก็คงผ่านไปได้ไม่ยากนะครับ อะไรที่จำเป็นก็จ่าย อะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ พักไว้ก่อนนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับดาวที่เรือนภพปัตตนิก็คือดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์ก็ยังอยู่ในเรือนภพสุภะนะครับ จนถึงวันที่ 27 กันยายนนะครับ แล้วก็จะยกเข้าสู่เรือนภพกัมมะนะครับ ในวันที่ 28 กันยายนจนถึง 2 พฤศจิกายนนะครับนั่นหมายความว่าปัตตนิสุภะ คู่ครองความรักหุ้นส่วนมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีชัดเจนนะครับ แต่คราวนี้จะดีมากดีน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมแต่ละท่านนะครับ แล้วก็ช่วงหลังจาก 28 กันยายนไปแล้วนะครับ ก็ช่วยกันทำมาหากินได้ช่วงเวลานี้ หรือว่าร่วมงานกันได้ไม่มีปัญหานะว่าถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ ในเรื่องของคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้ว ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับ อุบัติเหตุในช่วงเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเรามองเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนก็อย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วนะว่าในมุมภาพกว้างภาพรวมนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ แต่ถ้าเป็นมุมแคบๆภาพสั้นๆ ก็ถือว่าในช่วงเวลานี้ก็เรียกว่าปลอดโปร่งโล่งสบายดี แต่ประมาทไม่ได้นะครับ แต่อย่างน้อยช่วงเวลานี้นะครับเขาเรียกว่าดาวประจำตัวนะครับ อยู่ในมุมที่เข้มแข็งนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่ามันยังเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ เพียงแต่ว่า ภาพรวมภาพกว้าง ดาวใหญ่อีกดวงหนึ่งนะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดีอยู่เรือนภพอรินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะไอสิ่งที่เราเคยคิดเคยทำได้บางทีมันรู้สึกมันติดขัดขัดหรือมันทำอะไรแล้วไม่ค่อยได้ดั่งใจในช่วงเวลานี้นะครับ บางทีมันอาจจะทำให้เราเครียดนะครับ คิดมากนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยการพยากรณ์ภาพรวมไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บหรืออุบัติเหตุเนี่ยมันก็ต้องไปอิงของพื้นดวงชะตาเดิมด้วยนะครับ ว่ามันจะมีมุมมีเกณฑ์ปัญหามากน้อยอย่างไรนะครับ ก็ต้องไปไล่ในพื้นชะตาเดิมนะครับ ตั้งแต่ดูช่วงตีไวดูในทักษะแล้วก็ไปดูในราศีจักรนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเอาทุกอย่างมาประกอบกันนะครับ ชัดเจนนะครับ แต่ภาพกว้างก็ถือว่ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีในช่วงเดือนกันยายนนะ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับด้วยสตินะครับ แล้วก็อย่าประมาทเด็ดขาดนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆคนนะครับ สู้ลุยให้เต็มที่ การงานในเดือนกันยายนมันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับ การเงินอาจจะสะดุดไม่ราบรื่นบ้าง แต่เรารู้ก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ เราก็ระมัดระวังใช้จ่ายนะครับ แต่พอดีในสิ่งที่จำเป็นจริง ๆนะครับ ส่วนเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะครับ สุขภาพปลอดโปร่งโล่งสบายดีนะครับ อุบัติเหตุก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆคนโชคดีนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ